ค่ะสำหรับเรื่องของผลการเลือกตั้งนะคะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกตลาดนั้นก็พยายามที่จะปรับเข้ามาสู่ภาวะปกติมีแรงขายจากการเก็งกำไรกันแล้วก็มีความเป็นห่วงนะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยตลาดหุ้นเองตลาดที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะคะก็ได้มีการคาดการณ์กันว่านโยบายของบารักโอบามาที่จะไม่ขยายต่อเรื่องของมาตรการต่อภาษีเนี่ยนะคะการลดภาษีเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเผชิญกับหน้าผาทางการคลังนะคะคือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กำลังกำลัง enjoy อยู่กับ
อืม
tax หรือว่าภาษีที่มันมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะแต่อยู่ๆเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระมากขึ้นให้กับประชาชนอาจจะทำให้ในส่วนของการใช้จ่ายอาจจะหดตัวลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นกังวลกันแต่ทีนี้เองนะคะในเรื่องของบ้านเราก็คงจะต้องมาจับตาดูกันเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราเองก็มีการทำการค้ามีการส่งออกไปในสหรัฐเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในมุมมองของคุณ
พงศักดิ์
พงษ์ศักดิ์อัสสกุลนะคะท่านมีมุมมองอย่างไรเมื่อวานดิฉันได้ไปมีโอกาสพูดคุยมาแล้วก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
คุณพงษ์ศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะเรื่องสดๆร้อนๆนะคะชัดเจนแล้วสำหรับตัวประธานาธิบดีของสหรัฐนะก่อนหน้านี้ตลาดก็โอ้โหลุ้นกันมากเพราะว่าครั้งนี้ต้องยอมรับว่าคู่คี่สูสีจริงๆนะคะแต่ทีนี้พอบารักโอบามาชนะก็มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์กันอีกบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสี่ปีที่จะถึงกับสี่ปีที่ผ่านมาภาพมันจะไม่ต่างกันหรือเปล่านะคะในมุมมองคุณพงษ์ศักดิ์เนี่ยมองยังไงคะ
ผมว่าถ้าโอบามามาแล้วเนี่ยนโยบายของเขาคงไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะอาจจะต้อง ไปให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่ระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยเขาคงต้องปฏิบัติตามอย่างนั้นนะ แต่นโยบายส่วนรวมก็ก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เขาก็เริ่มที่จะมาสนใจในเรื่องเอเชียมากขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าตอนที่รอมนี่จะมาหรือไม่มานี่เราไม่รู้หรอกว่ารอมนี่เขาคิดยังไงในหัวเขาเขาก็พูดอย่างเดียวจะตีไชน่าตีจีนให้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องตีจีนนี่คงไม่มีไปแล้วโอบามาก็คงไม่ไม่ใช้ระบบนั้นแต่คิดว่าที่สิ่งที่ดีสำหรับเราคือว่านโยบายเขาจะมีการปฏิปต่อ
ค่ะ
ไม่ใช่มาสะดุดกลางคันแล้วก็ประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยเพราะคนที่เขาจะนำมาใช้นี่ก็อาจจะต้องเป็นทีมใหม่หมดเลย ซึ่งทีมใหม่นี่อาจจะกินเวลา สักพักหนึ่งกว่าจะเรียนรู้สิ่งอะไรต่างๆแต่ถ้าโอบามามาเนี่ย เขาคงจะไม่เปลี่ยนเบนานเก้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าแบบนี้เนี่ยนโยบายต่อเนื่องก็จะมีขึ้นแล้วก็การสัมพันธ์กับทางฝ่ายเอเชียมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่า สหรัฐอเมริกาตอนนี้มองเราเป็นเอเชียนี่เป็นเป็นศูนย์นั่นหนึ่งแล้วก็คิดว่าถ้าจะมาเยี่ยมประเทศไทยอยู่แล้วนะแต่หลังหลังจากนี้มาเนี่ยก็คิดว่ามันจะเป็นการดี
ค่ะ
ที่จะมองให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สำคัญในอาเซียนต่อไป
ค่ะกับ เศรษฐกิจโลกที่ปีหน้าเขาก็มองว่ามันก็จะชะลอตัวลงเนี่ยคิดว่าผู้ประกอบการไทยในปีหน้านี่จะรับศึกหนักแค่ไหนคะ
เรามันโดนสองเด้งนะ อันแรกสุดคือปีต้นปีนี้ก็คือเรื่องของ น้ำท่วม
ค่ะ
ทำให้การส่งออกเราช้าไปมากพอสมควรนะเพราะนั้นต้น ไตรมาสแรกกับไตรมาสที่สองนี่ เราลดไปแย่เราขึ้นมาตีตื้นไตรมาสที่สามนะก็เดือนที่แล้วนี่เราส่งออกไปแนวสองหมื่นล้านเหรียญได้ เพราะนั้นถ้าเราส่งได้ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน ต่อเดือนในในไตรมาสสุดท้ายสามเดือนนี้นะผมคิดว่าอัตราการส่งออกของเราก็จะบวกให้เรา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกๆทุกคนบอกว่าอาจจะเป็นศูนย์นะผมว่าผมเป็นคนพูดเลยมันเป็นศูนย์แต่ตอนหลังนี่ก็เริ่มจะดีขึ้นนะแล้วก็ส่วนใหญ่ไตรมาสสุดท้ายนี่เป็นไตรมาสที่เราส่งออกมากที่สุด
ค่ะ
จริงๆแล้ว วิกฤตที่เกิดขึ้นที่สหรัฐก็เกิดขึ้นไปแล้วปีที่แล้ววิกฤตที่เกิดขึ้นยุโรปก็เกิดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนี่มันไม่มีอะไรที่ที่ที่จะมองว่ามันผิดกันไม่มากนะ
ค่ะ
สหรัฐผมว่าเขาเริ่มดีขึ้นนะอย่างที่แม่คิดบอกว่าปั๊มเงินเข้าไปต้องเยอะแยะในการเลือกตั้ง แล้วอันที่สองตอนที่แซนดี้มานี่ก็ต้อง อัดฉีดเงินเข้าไปอีกใน
มีอาชีพใช่ไหมคะ
เข้าไปเยอะแยะผมว่าอันนี้จะทำให้จริงๆฟื้นฟูเนี่ยจะทำให้เราเศรษฐกิจมันดีขึ้นโอกาสที่เราจะขายของมากขึ้นก็มากก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ฟื้นฟู ค่ะ
ไอ้สองเรื่องนี้มันทำให้ให้ให้การกระตุ้นของเขาจะดีขึ้นนะคิวอีสานไม่ออกมาคงไม่ต้องส่งมาประเทศอื่นๆนะพอใช้จ่ายในประเทศเขาก็เขาก็ส่วนหนึ่งต้องไปใช้อยู่ที่นั่นนะ เพราะผมคิดว่า เศรษฐกิจของยุโรปก็เริ่ม จะมีทางออกของเขาแล้วนะผมคิดว่าเขาคงไม่กล้าที่ปล่อยให้ให้ยุโรปพังสลายไปได้เป็นไปไม่ได้นะเรื่องกรีกก็เรื่องกรีกเรื่องสเปนก็เรื่องสเปนยิ่งสเปนนี่เป็น เศรษฐกิจเบอร์สามของเขานะ เบอร์สี่สี่ใช่ไหมอิตาลีสี่ก็เขาเพราะปล่อยปล่อยให้ให้สเปนเป็นอะไรไปไม่ได้แน่เราตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่า
สี่ค่ะสามนี้อิตาลี ค่ะ
เริ่มจะเข้ามาใกล้เคียงนะก็หาหาหาข้อยุติกันได้นะเพราะนั้นผมคิดว่าเขาคงพยายามสุดฤทธิ์ไม่ให้อันนี้แตกกันไปได้
ค่ะ
เพราะก็คิดว่า มีทางเนี่ยมันจะแย่กว่านี้คงยากเลยมันคงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ดีจะดีเร็วหรือดีช้าเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เร็วนะครับ
ค่ะทีนี้มาสู่ผู้ประกอบการไทยนะคะคือผู้ประกอบการไทยนี้ก็ต้องแบ่งเป็นหลายจำพวกเหมือนกันนะคะพวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็คงจะมีวิธีในการที่จะรับศึกมีวิธีในการที่จะแข่งขันได้พอสมควรเหมือนกันแต่ขนาดกลางขนาดเล็กเองเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาจากการแข่งขันจากภายนอกประเทศนะคะไหนๆก็จะต้องเจอเรื่องของการชะลอตัวลงแล้วการส่งออกแล้วนโยบายภายในประเทศเองที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเองเนี่ยอาจจะบางท่านอาจจะบอกว่าดีในภาพรวมแต่เรื่องของต้นทุนต่างๆเนี่ยในปีหน้าอาจจะต้องเจอกันเยอะเหมือนกันตรงนี้คุณพงษ์ศักดิ์มองยังไงบ้างคะ
ผมว่าเรา ถ้าพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยนะมันต้องแยกนะ เพราะถ้าใหญ่ๆนี่เราไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกนะบางคนก็บอกว่า สมาชิกหรือกรรมการหอหอกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทใหญ่ๆบริษัทใหญ่เขาก็มียุทธศาสตร์ของเขาที่เขาจะต้องออกไปต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะออกไปลงทุนต่างประเทศมากขึ้น ในเรื่องนี้ผมคิดว่าเขามีแผนอยู่แล้วเขาทำอยู่ตลอดเวลาบริษัทใหญ่ๆออกไปภาคอย่างแสมซีเมนต์เงี้ยเป็นต้นนะอย่างของปตทก็ออกไปแล้วใช่ไหมอย่างของบริษัทอาหารทุฟก็ออกไปแล้ว
ค่ะ
นะเพราะนี้ก็จะเห็นได้ว่า บริษัทใหญ่ๆนี่ไม่ต้องห่วงเขาเท่าไหร่นักหรอก ซี พี ก็ออกไปนะ
ค่ะ
อย่างไปเอาวัตถุดิบเขาต่างประเทศมาแปรสภาพเองผมว่านี่มันเป็นสิ่งที่บริษัทใหญ่ออกไป เราที่นี่เป็นห่วงที่สุดคือ เอส เอ็ม อี เนาะ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เขาจะเป็น พลังของเรานะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือเอส
ค่ะ
เอ็ม อี แล้วก็ต่างจังหวัดในหอต่างจังหวัดของเราเนี่ยมันคือ เอส เอ็ม อี แย่ เพราะนั้นเมื่อสองปีสามปีที่แล้วเนี่ยเราก็ตั้งเรื่องของ เอ อี ซี พร้อมขึ้นมา
อือฮึ
ให้ให้คำแนะนำกับ เอส เอ็ม อี ต่างๆให้รู้ว่าอะไรคือ เอ อี ซี เพราะสองปีที่แล้วที่เชียงใหม่เนี่ยเราทำ survey ครั้งหนึ่งแล้วตกใจมากที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกหอการค้าต่างจังหวัดของเราเนี่ยไม่รู้เรื่อง เอ อี ซี เลย
ไม่รู้เลยเหรอคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ปีที่แล้วที่ระยองเนี่ยหลังจากเราออกไปเดินสายเราก็ออกไปพยายามอธิบายเรื่องของ เอ อี ซี เขาเข้าใจว่าอะไรคือ เอ อี ซี เนี่ย กลับกันเลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่ารู้แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องออกไปแนะนำเขาต่อไปว่าจะต้องทำอะไรบ้างนี่แต่ละอุตสาหกรรมแต่ละ
ค่ะ
การค้าแต่ละสินค้านี่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็ เอส เอ็ม อี เล็กๆก็คงต้องมองว่าเราจะ ทำยังไงให้พัฒนาตัวเราในในในประเทศเราเองเนี่ยนะให้สามารถทำการค้าได้สะดวกแล้วก็ทำการแข่งกับเขาได้คือนอกจาก เราต้อง ไปแข่งกับเขาต่างประเทศแล้วเนี่ย ต่างประเทศก็สามารถส่งสินค้าเขาเข้ามาได้เหมือนกันนะอันนี้สิ่งที่เราต้องปรับตัวเราเองนะให้ให้เราสามารถมีขีดความสามารถแข่งขันได้
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เอ็ม เนี่ยบางบางคนเนี่ยผมคิดว่าเขาก็เรียนรู้พอสมควรนะ อยู่ใน ตำบลในจังหวัดนึงเนี่ยเขาเริ่ม ขยายไปตามจังหวัดข้างเคียงแล้วก็ขยายกิจการเขาให้มากขึ้นผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็
ค่ะ
พวกที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยจังหวัดที่ติดชายแดนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะมีการ การค้าระหว่างชายแดนกันมากขึ้นนะ
ค่ะ
หอการค้าเราก็ได้ นำนักธุรกิจของเราเนี่ยหลายสิบคนและแต่ละประเทศเนี่ยออกไปเยี่ยมหมดละสี่ประเทศข้างเคียงเราลาวเขมร
ค่ะ
เบียมาแล้วก็เวียดนามเนี่ยไปมาหมดแล้วนะก็แล้วพวกนี้จะกลับมาเป็นก็เรียกอะไรเป็นอาจารย์อีกที กลับมามาเอาประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยก็กระจายไปทั่วๆไปอ้าวถ่ายทอดต่อไปเพราะคิดว่าอันนี้เป็นชมรมอันหนึ่งที่จะช่วยให้
อืม ไปถ่ายทอดต่อใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
ให้พวก เอส เอ็ม อี ต่างจังหวัดเราเนี่ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่อะไรที่ตกตกใจนะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราสามารถปรับตัวเราให้เข้าสถานการณ์ได้ แล้วเราก็มองไปทางรัฐบาลบอกขอร้องเลยว่าให้ให้เปิดด่านมากขึ้นด่านด่านชายแดนเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นด่านเขาเรียกด่านชั่วคราวตอนนี้เราก็ขอ เวลาไปประชุมกรอต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอ ตอนชายแดนเนี่ยเปิดด่านถาวรให้มากขึ้น
ค่ะ
ด่านถาวรเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยการการสินค้าไปมาเนี่ยมันก็สะดวก แล้วที่สิ่งสำคัญก็ว่าสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของของ ประเทศข้างเคียงเรา
ค่ะ
สินค้าที่ผลิตในประเทศเขาเหมือนกันนะฮะยี่ห้อเดียวกันผลิตในไทยกับเขาเนี่ย คนที่นู่นเนี่ยเขา อยากจะซื้อของไทยมากกว่าที่จะซื้อของของผลิตนะถ้าสายแดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของสินค้าไทยไม่มีแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เราทำไงให้เราสามารถส่งของเข้าไปได้โดยเฉพาะ สินค้าบริโภคเนี่ยเขาเขาต้องการอยู่แล้วเนี่ยเราทำให้ทำต่อไปได้เนี่ยผมคิดว่า เอส เอ็ม อี นี่ก็คงจะปรับตัวได้
ค่ะ
แน่นอนสุดมันไม่ใช่ว่า เราได้ได้เปรียบทุกอย่างนะผมคิดว่าบางอย่างเราเสียเปรียบก็ต้องปรับตัวเอง
อืม
แล้วรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยเรื่องของ เอส เอ็ม อี เนี่ยให้เขาปรับยังไงนี่ต้องต้องอย่างน้อยสุดเข้ามาช่วยเขาอะนะเงินทุนไม่พอเรื่องอะไรนี้ก็ต้องมาช่วยเขาในเรื่องให้ให้ให้
ค่ะ
ให้การช่วยเหลือเรื่องเงินเงินการช่วยเหลือดอกเบี้ยถูกแล้วก็ต้องออกมามีมาตรการบางอย่างนะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องของบทบาทของหอการค้าไทยด้วยหลายคนอาจจะรู้จักนะคะหอการค้าไทยแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบทบาทหน้าที่หรือการทำงานที่อยู่เบื้องหลังนั้นเขาทำอะไรและจะสามารถช่วยผู้ประกอบการได้ยังไงกันบ้างเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้แลกอะไรดีคะ ขอแลกกระเป๋าเที่ยวเมืองไทยค่ะ กระเป๋าเที่ยวเมืองไทยค่ะ เก้าอี้เที่ยวไทยค่ะ กล่องปิกนิกทั่วไทยหนึ่งชุดค่ะ สแตมป์ยังไม่ครบค่ะ อ่ะ เราให้
อย่าลืมสะสมแสตมป์รักเมืองไทย
แล้วมาแลกพรีเมียมเที่ยวไทยวันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่
มันมีกฎของฟิสิกส์อยู่ใช่ไหมครับ อย่างนั้น เรามาลองดูซิว่าทำไมของบางอย่างถึงใหญ่ขึ้น แต่มันก็เล็กลงด้วยเหมือนกัน บางอย่างเพิ่มขึ้น แต่บางอย่างกลับลดลงด้วยเช่นกัน อืม ผมว่ากฎก็คือกฎนั่นแหละ ปล่อยชีวิตให้อิสระดีกว่า
คุณพ่อคะ
ครับ
หมอนค่ะ
โอ้โห นุ่มจังเลย อันนี้ นุ่มกว่าหมอนอีก
มีอีกอันนึงที่นุ่มนุ่ม
นุ่มจริงเปล่า
นุ่มไหมคะ
นุ่มค่ะ หมูอะไรคะ
หมูคุโรบุตะ
คุโร
บู ตะ
เนื้อนุ่ม หอมฉ่ำ เมนูไหนก็อร่อย หมูคุโรบุตะจาก ซี พี อีกระดับของความอร่อยนุ่ม
ค่ะเมื่อสักครู่เราได้ฟังนะคะบทสัมภาษณ์ของคุณพงษ์ศักดิ์ อัสสกุลประธานกรรมการบริหารหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของเอ่อตัวภาคธุรกิจนะคะที่เขามีการดูแลกันอยู่แล้วก็มีการแตะไปถึงเรื่องของ
ค่ะ
เอ อี ซี กันด้วยนะคะที่ภาคเอกชนเองก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำอะไรต่อไปแต่จริงๆแล้วอีกหนึ่งบทบาทของหอการค้าไทยนะคะที่จะเข้าไปช่วยส่งเสริมทางภาคธุรกิจก็มีอีกมากมายเราไปคุยกันต่อเลยนะคะที่คุณเจี๊ยบได้พูดคุยกันนะคะว่าบทบาทหน้าที่ของหอการค้าไทยจะเป็นอย่างไรนะคะพูดคุยกับคุณพงษ์ศักดิ์กันต่อเลยค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ก่อนที่จะมาคุยกับคุณพงษ์ศักดิ์ก็ก็เพิ่งทราบอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาหอการค้าประเทศไทยก่อตั้งมานะหอการค้าไทยเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ยาวถึงขนาดนั้นเลยนะคะทีนี้เนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากน้อยแค่ไหนและบทบาทของเราจริงๆในตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังยังไม่ได้รับทราบทั้งหมดเนี่ยนะคะบทบาทของเราหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเป็นการชาญเฉลียวฉลาดของคน พ่อค้าสมัยเก่านะแปดสิบปีก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
เขารู้จักรวมตัวกัน เพราะรู้เลยว่าถ้าทำการค้าต่อไปภายหน้าเนี่ยเศรษฐกิจต้องเป็นตัวนำ
ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็รวมตัวกัน ว่าเวลามีปัญหาอะไรสามารถเข้าไปเจรจากับรัฐบาลได้
อืม
มีข้อแนะนำให้รัฐบาลได้แล้วก็สิ่งขจัดปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในการค้า สมัยนั้นอาจจะพูดถึงว่าการค้าภายในประเทศส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นการค้าของ สินค้าเกษตร
ค่ะ
นะหอการค้าเติบโตในสินค้าเกษตร ที่ที่ที่ส่งออกมาก
อืม
นะแต่ช่วงนั้นก็เป็นในการของแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะมองเห็นแล้วว่า ไม่เพียงแต่ในหอกลางอย่างเดียวเนี่ยเราจำเป็นต้องมี ออกไปให้เขาทราบว่าหอกลางนี่เอาไปช่วยต่างจังหวัดได้ไง
ค่ะ
เราก็เริ่มตั้งหอหอต่างจังหวัดมากขึ้นวันนี้เรามีหอต่างจังหวัดครบเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกจังหวัดบวกบวกหอกลางด้วยเจ็ดสิบจังหวัดมีหมดเลย
จังหวัด อืม ค่ะ
นะ แล้วในช่วงนั้นก็ คิดถึงว่าการศึกษาเนี่ยมันเรื่องสำคัญการให้เข้าความรู้เกี่ยวกับการค้า ต้องสำคัญมาก
ค่ะ
เราก็ตั้งโรงเรียนพาณิชย์ที่นี่เริ่มจากที่นี่นะ
อืม
อ่าเราก็ เพิ่งย้ายไปที่มหาวิทยาลัยใหม่มาวันย้ายไปที่ที่ตั้งมหาวิทยาลัยเวลานี้ก็นานเรา เกือบยี่สิบกว่าปีนะ
ค่ะ
แล้วในที่สุดเราก็ได้เป็นมหาวิทยาลัยหอการค้า
อ๋อ
นอกจากวิทยาลัยก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้า
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยหอการค้านี่ก็เป็นส่งสิ่งที่บ่ม นักศึกษามาให้รู้เรื่องเกี่ยวกับการค้า โดยเฉพาะ จะเป็น business school ที่ที่ดีที่สุดในในในเมืองไทยแล้วก็เพราะเรามีเครือข่ายมากพอสมควรที่สามารถใช้เครือข่ายของเรา
ค่ะ
ในหอการค้าเราคณะกรรมการเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยก็เป็นแหล่งที่จะให้ ความรู้ได้ด้วย
ค่ะ
ที่สมัยนี้เขาเรียกครูไปสอนได้แล้วก็สามารถรับนักเรียนออกมา ออกมาใช้ได้นักเรียนหอการค้าก็ถือว่า เป็นที่ยอมรับนะว่า
อืม
ว่าความรู้ความขยันความซื่อสัตย์นี่มีอยู่ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ
ผลิตคนออกมารุ่นหนึ่งออกมาได้มาผมว่าอันนี้ก็คือที่สำคัญที่เราทำแล้วก็ในการที่เราตั้งมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะมีการขยายเรามีการประชุม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีทุกภาคนะออกไปบ่อยๆเนี่ยท่านรองประธานสมเกียรตินี่ก็ออกไปประชุมกับ
อืม
ทุกทุกหอต่างจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ผมเองกับท่านท่านประธานหนึ่งนี่ก็ออกไป ทุกทุกภาคนะ
ค่ะ
คือไม่สามารถไปเยี่ยมทุก หอได้ก็เอาห้าภาค เข้ามาภาค
ภาคหลักๆไว้ใช่ไหมคะ
ทุกห้าภาคทุกภาคก็มีหอการค้าประมาณยี่สิบอย่างเงี้ยเข้ามาประชุมกันแล้วก็
ค่ะ
ถามกันว่ามีปัญหาอะไรเพื่อเราจะได้นำกลับมาแล้วก็มาเสนอกับรัฐบาลว่าจริงๆแล้วต่างจังหวัดมีปัญหาอะไรอาจจะไม่เหมือนของเรา
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นการ
ค่ะ
มีการสื่อเรื่องกันแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
ค่ะแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นตัวกลางในการที่จะรวบรวมความคิดเห็นของผู้ประกอบการค้าต่างๆเนี่ยแล้วก็นำมาเพื่อที่จะเสนอให้กับทางรัฐบาลแต่นอกจากนี้เองนะคะเรื่อง
พวกเราเองนะนะ
พวกเราเองด้วยใช่ไหม
เพราะเรา
ค่ะ
คือเราพวกเราเองก็ต้องเอา เขาเรียกว่า best practice ของเราเนี่ยพยายามบอกแล้วว่าควรจะทำยังไงกันบ้าง
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมมีการประชุมกันอย่างอย่างเราจะประชุมแปดสิบปีนี่เรื่องของของแปดสิบปีนะการการแปดสิบปีวันแรกของเรานี่ก็คือที่จะมาขอบคุณ อดีตประธานทายาทอดีตประธาน ประธานที่ยังมีชีวิตอยู่ยี่สิบเอ็ดคนใช่ไหมยี่สิบเอ็ดคนนะ
อืม
ผมเป็นคนที่ยี่สิบสองนะก็ไม่ต้องถามว่าผ่านมานี่ยี่สิบสองคนละ เพราะนั้นก็ต้องถือว่าเราเป็น สำคัญที่สุดคือไอ้ความสามัคคีของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลักนะ
ค่ะ
และความที่เข้าใจซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันสนับสนุนซึ่งกันและกันเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเป็นเป็น เขาเรียกวัฒนธรรมที่ที่ผิดแปลกกับอันอื่นเขานะที่นี่ คือมีการผ่องถ่ายโดยโดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะแล้วก็เราก็คุยกันมาตลอดโดยที่ว่าใครจะเป็นอะไรก็ได้แต่ทุกคนเข้ามานี่เสียสละเพื่อส่วนรวมเท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ เราก็พูดตลอดเวลาเนี่ยผิดแปลกกันอื่นเพราะว่าเราสามัคคีกันมากแล้วเราก็คุยกันได้รู้เรื่องเราเข้าใจซึ่งกันและกันมาก
ค่ะ ค่ะตรงนี้แหละค่ะที่ทุกองค์กรทุกหน่วยงานต้องต้องมีนะคะความสามัคคีจะได้คุยรู้เรื่องไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องสักที ค่ะก็ยังมีอีกหลากหลายบทบาทนะคะเพราะว่าใครจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วหอการค้าเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่แปดสิบแล้วนะคะตั้งมาตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเลยทีเดียวแล้วก็ปีหน้านี้ก็เป็นปีที่สำคัญครบรอบแปดสิบปีบทบาทของหอการค้าเองก็มีค่อนข้างที่จะมากมายนะคะในการที่จะรวมตัวกันแล้วก็สะท้อนถึงมุมมองของผู้ประกอบการในการที่จะนำสิ่งที่ขาดเหลือหรือว่าอยากได้รับความช่วยเหลือนั้นก็ไปพูดคุยไปเจรจากับรัฐบาลแล้วก็ในส่วนตัวของหอการค้าเองเนี่ยก็มีการพูดคุยกันให้ความช่วยเหลือแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โหค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ